We are around good people, GoodNeighbor nicecommunity อบอุ่นมากค่ะ ที่งาน Celebrate sixty AniversaryParty เราได้รับเชิญจากลูกๆของเขาค่ะ ให้มาร่วมงานที่จัดให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเราก็สนิทคุ้นเคยกับท่านอยู่ก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าท่านแวะมาเยี่ยมเราบ่อยๆค่ะ อีกคุณพี่ผู้หญิงนะคะ ก็คอยมากดไลค์ใน Facebook ให้เราทุกเช้าค่ะ ก็ยังว่าอยู่นะคะ เอ๊ะทำไมช่วงหลังๆท่านหายไป ก็เพิ่งทราบนี่แหละค่ะ ว่าเพิ่งหายป่วยนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเจอ แล้วก็ที่ดีใจที่ได้มางานสักทีนะคะ จากที่ชุมชนเราเพื่อนบ้านหลายท่าน ก็เชิญมาหลายรอบ แต่ก็ไม่ได้จังหวะมาสักที เพราะว่าเขาก็อยากให้เรานะคะ ได้มาแนะนำตัว แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆท่านอื่นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อาหารอร่อย ชอบเค้กรูปภาพ แล้วก็แว่นเก๋ๆมากค่ะ
โอเค นี่อาหารที่เขามีนะคะ นี่จัดเซตแบบนี้ chicken พ่อกับแม่ก็ดีมากเลยดูสิเค้ก have picture โอ้โห เค้ก have picture โอ้โหไหนไหนไหนอือหือไหนไหนไหนอือหืออ๋อ
Crystals too. See crystals?
ไหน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 อ๋อคริสตัล
Mm-hmm.
อ่าอ๋อ you can eat this right อ๋อ you eat this อือฮึแล้วก็มีผลไม้โอ้ว้าว
I think I go get drink. Okay.
อ่าเค้กรูปภาพกินได้ค่ะอืมอืมหวานอืมหวานหวานหวานอืมอืมแต่ว่ากินเป็นเค้กดีกว่าอืมอืมอืม
I said, we'll take them back. You don't pay for shipping.
ค่ะ
And that's thirty bucks.
ตาม
Yeah, but it was
อืมกินได้ด้วย
they said, but then they said, well, we will reimburse you once you do it. Send us a receipt. Once we send a receipt. But then she said,
กินกระดาษยังไง
can we make it work? I said, yeah.
Water a lot of drink โอ้โห แขกมาเยอะเหมือนกันนะคะนี่โอ้ โอ้โห my heart โอ้โห อ่าถึงสถานที่จัดงานแล้วค่ะ Dayton Community ค่ะ
Their Lane is Miss Jean.
อ่า
They see we were ready.
ว้าวเดวิดที่นา
Oh, they dress up. Lane dress up.
เดโอ้โห ลูกพี่เรากับ คุณพี่เรา
He cleaned up good.
Let's celebrate กันค่ะ มางานเลี้ยง หกสิบ ปี Happy Anniversary ของเพื่อนบ้านเราค่ะ เราได้รับเชิญจากลูกๆของเขานะคะ ซึ่งก็เป็นทนายเป็นคุณพยาบาลค่ะ น่ารักมากเลยเพื่อมาร่วมจัดงานนะคะ Surprise Anniversary Party ให้กับพ่อแม่ของเขาค่ะ ภายในงานนะคะ ก็มีอาอาหารค่ะ จัดได้แบบโอ้โห น่ากิน น่าทานมาก แล้วก็อร่อยนะคะ เป็นแบรนด์ที่ทุกคนนิยมค่ะ พวกเรานิยมค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ในงานก็ตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ ดีใจที่ได้มาแล้วก็ขอบคุณที่ได้มานะคะ <laughs> นอกจากว่าอาหารแล้วเนาะ สถานที่ที่จะจัดที่ community แล้วนะคะ ก็ยังมีเค้กค่ะ ที่เราประทับใจนะคะ เพราะว่าเป็นเค้กรูปภาพของครอบครัวเขา แล้วก็ทานได้ด้วยค่ะ ชอบมากเลย มีรูปภาพ มีรูปบรรยากาศครอบครัว ความรักของครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เจ้าของงาน แล้วก็ประทับใจค่ะ แล้วก็ enjoy แล้วก็ได้เจอเพื่อนบ้านหลายๆคนด้วย ขอบคุณนะคะ ที่ให้เราได้มาร่วมงานร่วมวันแห่งความสุขนี้ค่ะ